เกิดอะไรขึ้นกับไลฟ์สด อี พี ที่ ยี่สิบห้า นะครับผมของทางค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกเนาะ
ค่ะ
ชื่อ อี พี ว่าโตเกียวบันเทิงศิลป์ที่มีน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมารับเชิญนะครับผมเกิดอุบัติเหตุในช่วงเปิดตัวอุ๋งอิ๋ง
บันเทิงศิลป์ ค่ะ
และหลายๆคนก็เข้าใจว่าเป็นเหตุการณ์ที่เหตุการณ์ไม่คาดฝันหรือเหตุการณ์เขาเอ่ยว่าอย่างนะที่บ่อยากให้เกิดนั่นล่ะอืม
คาดฝัน แม่น อืม สุดวิสัยเหรอ
อ่าอ่าเหตุเหตุสุดวิสัยจริงๆอ่าไม่อยาก่ให้เกิดแต่หลายๆคนก็เข้าใจแต่ว่ากับมีบางคนที่บ่เข้าใจเอามาเป็นดราม่า
เขาเอิ้น สุดวิสัย ใช ใช่ บางคน อืม แม่น
เอามาเป็นดราม่า
เอามาว่าให้ทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ตรงตรงเลยแหละ
แมน ว่าบ่เตรียมพร้อมเออยังนู่นนั่นนู่นนี่นั่นเอ่ยอ่าแต่เราขอชื่นชมนะฮะผมน้องซีแกรมโตเกียวมิวสิกเนาะที่
แม น ๆอืม น้องซีแกรม ค่ะ
ออกมาช่วยพี่อุ๋งอิ๋งได้ทันเนาะเนาะแก้ไขสถานการณ์ตรงนั้นได้ทันเห่
ค่ะ ใช
ตุการณ์มันเกิดอีหยังขึ้นแล้วทีนี้หลังจากนั้นนะครับผมน้องซีแกรมก็ออกมาโพสต์ร่ายยาวเป็นหน้ากระดาษ
อืม
เอ สี่ เลยเว้าถึงพี่อุ๋งอิ๋งเอาบ่เห็นพี่น้องครับอ่ะเดี๋ยวสิแปะไว้ให้เด้อซีแกรมได้ออกมาโพสต์เฮาสิเปิดคลิปก่อนหรือสิเอาน้องซีแกรมโพสต์ก่อน
อืม อ่า บ่เป็นหยังอ่านไปเลย อา อ่า เปิดคลิปก่อนดีกว่า
อ่ะเปิดคลิปก่อนนะ
อืมให้คนได้เห็นก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นอืม
แล้วค่อยอันนี้เนาะ
เพชรบ้านแพง
อ่ะ
เสียงปรบมือต้อนรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
อันนี้คือฉากเปิดตัวอุ๋งอิ๋งเลยนะมาในบทเพลงหอบฝันมาหลังฮ้านนะครับพี่น้อง
ตาดำดำก็ทุกข์ละสา
หน้าแม่พอกับน้องที่ยังลำบาก แต่ตามฝันเพื่อหวังสักวันให้มีคนที่ฮักได้มีที่พึ่งที่พัก มีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำ จังทำเก็บวุฒิมสามอย่างน้ำสินใจที่มีบอกกับความฝันพร้อมทำทุกอย่างในเส้นทางนี้ จากสุนเก็บผ้าเก็บมีขอเพียงได้อยู่ใน
อ่าโอเคครับเนา
วง
ค่ะ
ก็คือเป็นฉากเปิดตัวน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
ใช่ค่ะ
ที่มาในบทเพลงหอบฝันมาหลังฮ้านครับพี่น้องแต่เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยก็คือว่าไมค์มันไม่ดังหรือไมค์ไม่ติดหรือว่ามีปัญหาอะไรเราก็ไม่รู้ได้
ค่ะ ไม่ไม่ดัง ใช่ ใช่
แต่ทีนี้ก็ยังได้น้องซีแกรมเนาะที่ออกมาช่วยได้ทันเวลาใช่ไหม
ค่ะ ใช่
อ่าก็เลยได้ร้องต่อได้
ใช่
อืม
แล้วทีนี้บางคนก็เข้าใจไม่มีใครอยากให้เกิดเหตุการณ์นี้หรอก
ครับ แมน
อ่าสำหรับคนที่คิดลบไปว่าทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรือว่าทางค่ายว่าหาแสง
อือฮึอือฮึ
เอาคนดังมาหาแสงมาให้ตัวเองดังมาอะไรเยอะแยะเลยอันนี้ก็คือเป็นคลิปเขาไปตัดลงต่อต่อแล้วมาคอมเมนต์หลายคน
อืม อืม อือฮึ อืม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 
บางคนก็มาแก้ให้อยู่ว่าไม่มีใครอยากให้เกิดเรื่องแบบนี้หรอกอ่าแล้วแล้วก็ไม่มีใครว่าหรอกแต่ทำไมคุณแบบพยายามสร้างข่าวสร้างดราม่าให้เขาว่าให้เขาไปอ่าไปมองมองน้องซีแกรม
แมนจริงๆอืม อืมอืม ครับ
หรือว่ามองค่ายไม่ดีอย่างสี่แหมอ่า
โอ้ อืม
นี่แหละพี่น้องน้องซีแกรม
อ่ะเขาว่าจังไหนลองอ่านเบิ่งเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
น้องซีแกรมก็เลย
อ่านคอมเมนต์นี้เบิ่งก่อนนี่
อ่าคอมเมนต์แมนบอ
นี่
อ่าคอมเมนต์ที่
คอมเมนต์เด้อพี่น้องเด้อ
อ่า
แคปไว้เนี่ยสาวกุกอ่านให้เพิ่นฟังแล้วก็
เออเออเอออ่า
ช่วยเพิ่นจักหน่อยแล้วเฮาก็อ่านให้เพิ่นฟัง
อืม อ่าคนนี้
อืม
โพสต์ว่าคอมเมนต์ว่า
คอมเมนต์ว่า
เฮ็ดให้เขาเห็นขี้พื้นคักน้อเชิญคนดังมาหาแสงให้คอกขี้ไก่แล้วยังไปขายหน้าเขาหาแสงให้นักร้องในค่ายเพิ่มอีก คือสิว่าคนอื่นบ่รู้ทันว่าจั่งซี้อ่าหาแสงให้คอกขี้ไก่ว่าซั้นก็สิเว้าว่าอ่าพ่อไก่ไงด้อมคอกไก่เขาเรียกไอ้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ว่าพ่อไก่พ่อไก่
อืม เออ เจ้าก็เว้าคักโพด
อืม อืม แล้วก็เว้าใส่เขา
มันไม่มีใครอยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้หรอก
ใช่
ผมเชื่อเลยว่าในความคิดผู้บริหาร
อืม
ในใจผู้บริหารอยากให้ทุกอย่างนะครับผมมันออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบ
อืม อืม
อีหลีเธอว่าบ่เอา
แม่น
ไม่มีใครอยากให้เกิดอุบัติเหตุหรืออะไรยังไงเกิดขึ้น
ไม่มีใครอยากให้เก
ใชิ
ดคนแฟนคลับคนนี้ก็เลยไปไปตอบว่ามึงเป็นหยังหลายอยู่บ่อ่าแต่ศิลปินโตเกียวไม่ก็บ่ดัง
่ อืม
เขาก็สิแกล้งน้องเพื่ออิหยัง
อืม อ
อย่างเช่นืใดซีแกรมออกมากับไม่ก็ยังบ่ดังก็มี
ม อือฮึอือฮึ
เออ เขาเชิญมากะดังซุคนนั่นแหละ
ครับ
อ่า บ้านเจ้าปลาหลายบ่หากินแหน่เด้อช่วงนี้ปลาหมอคางดำหลายอยู่สู้ๆเด้อพู้นไปหาปลาพู้นยังสิมาหาว่าเขาประมาณนี้แหมพี่น้อง
อืม อิ๊ว
เออ
อืม
สมองคิดได้ส่ำนี้เนาะขอหัวซะเถาะเขาว่า
อืมเขา
ผิดพลาด
อ่าก็คือคนเนี้ยเขาคิดว่า
อืม อืม
ทางทางค่ายเนี่ย
อืม
เอาน้องมาแกล้งจั่งซี้บ่เอามา
แม่น พยายามให้ศิลปินตัวเองโด่งดังขึ้นให้คนอื่นไปเขียนข่าวว่าอ่ะน้องซีแกรมน่ารักมากมาช่วยพี่อุ๋งอิ๋ง
อ๋อ อือฮึ
แต่มันก็เรื่องจริง แล้วไม่มีใครอยากให้เกิดแล้วมันไม่ได้เกิดแค่กับตัวน้องอุ๋งอิ๋ง
อือฮึ อือฮึ
มันก็เกิดกับศิลปินในค่ายเขาด้วย
ใช่ครับอืม
อืม ที่สำคัญน่ะ เขาก็จะเอาไปปรับปรุงอยู่ในในเรื่องนี้
อือฮึ ครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเรามาโฟกัสไมค์ดีกว่าอย่าไปโฟกัสตรงว่าไมค์ดังบ่ดังเรามาโฟกัสที่อ่าเขาเอิ้นว่า
อ่า อืม อืม อืม
สปิริตของศิลปินทั้งสองคนดีกว่าอย่างอุ๋งอิ๋งที่ เปิดตัวออกมาแล้วไมค์ไม่ดังน้องก็อาจจะมีความตกใจนิดหน่อย
ตกใจ
แต่พอน้องซีแกรมได้ช่วยร้องใน
อืม
บางท่อนอันท่อนหนึ่งเนาะแล้วอุ๋งอิ๋งพอไมค์กลับมาดังอุ๋งอิ๋งก็ร้องต่อไปได้อย่าง
ท่อนหนึ่ง อืม ต่อได้
สวยงาม
ใช
เนาะ
่
อืมเนี่ยขอชื่นชมเด็กน้อยทั้งสองคนดีกว่ามัน
อืม ใช่ เจ็ดอืมเจตนาคลิปนี้
อ่ะ อืมอ่า
อ่าบ่าวโจเจตนาคลิปนี้ก็คือให้มองความน่ารัก
แมน อือฮึอือฮึ
ความเอ็นดูของทั้งสอง
ของทั้ง เนาะอืม
อ่า ว่าช่วยแก้สถานการณ์นี่
ครับ
อย่างเช่นซีแกมมาโพสต์ร่ายยาวแล้วก็โพสต์ถึงอุ๋งอิงด้วยนะ
อืม อือฮึ อืม
ที่สำคัญนี่
ครับ
มีแต่อ่ะดีๆนะยาวๆนี่อ่า
แมนแมนพี่น้องครับ
แมนไปอ่านเลยบ่าวโจ
อืมมันเอาจั่งซี้เด้อพี่น้องครับเหมือนที่สาวกูบอกเมื่อกี้เลยว่าคืออยากให้เรามองในมุมที่แบบเป็นมุมบวกดีกว่าอย่าไปมองมุมอคติ
อืม แมน ใช่
แล้วอย่างจั่งซี้เรื่องแบบเนี้ยมันอยู่ที่มุมมองคนด้วยนะคนจะมองบวกก็คือบวกคนจะมองลบก็คือลบ
อืม อืม อืม
คันแม่นเรามองลบเราก็บ่ได้สบายใจดอกพี่น้องครับบ่ได้มีความสุขดอกเพราะฉะนั้นแล้วคิดบวกไว้ก่อนเนาะอ่าสาวกุ๊กอ่ะล่าสุดนะครับผมน้องซีแกรมโตเกียวมิวสิกได้ออกมาโพสต์ร่ายยาวเป็นหน้ากระดาษ
แมน อืม
เอ สี่ พี่น้องครับเว้าถึงพี่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็เว้าถึงงานเมื่อคืน
ค่ะ ด้วย งานขึ้นอืม
อืม ป๊าดยาวคัก
อ่ะ
อืมบ่เห็น
อ่านเลย
อ่ะโตเกียวมิวสิกบันเทิงศิลป์ อี พี ยี่สิบห้า นะครับผมสำหรับ อี พี นี้เป็นลำเรื่องต่อกรมาแนวใหม่ต่างจาก อี พี ก่อนหน้านี้นะครับถือว่าเป็นประสบการณ์ดีๆที่แกรมไม่เคยทำมาก่อนอ่าถึงจะมีเวลาซ้อมน้อย
อืม อืม
แต่ก็ทำอย่างเต็มที่เพื่อมอบผลงานที่ดีที่สุดให้กับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นะครับผม
อืม
พิเศษสุด อี พี นี้ก็คือแกรมได้ร้องเพลงคู่กับพี่อุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับขอบคุณพี่อุ๋งอิ๋งมากๆนะครับที่มารับเชิญ
เนี่ย ค่ะ
ดีใจที่สุดเลยครับเพราะแกรมมีพี่อุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลอ่าแกรมก็ฝึกร้องเพลงของพี่อุ๋งอิ๋งหลายเพลงพี่อุ๋งอิ๋งน่ารักมากๆเลยครับขอบคุณ
เป็นไอดอลใช่ ค่ะ แม่บิ๊ก
แม่บิ๊กกี้แครี่ด้วยนะครับที่เขียนบทประพันธ์กลลำนี้ขอบคุณที่ช่วยฝึกสอนช่วยแนะนำทุกอย่าง อีพี
อืม
นี้แกรมหวังว่าพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่ เอฟ ซี จะชื่นชอบนะครับหากไม่ชื่นชอบสามารถติชมได้เลยแกรมพร้อมปรับปรุงแก้ไขเพื่อพัฒนาต่อไป
มาเดี๋ยวอ่านต่อนะคะ
อ่าอ่าฮะ
ขอบคุณพ่อบิ๊กผู้ให้โอกาสดีดีอ่าและก็ขอบคุณผู้บริหารอีสานนครศิลป์อีกทั้งผู้ใหญ่ในค่ายทุกๆท่านที่เมตตาเอ็นดูแกรมนะครับ
ครับ อือฮึ
ขอบคุณที่ให้โอกาสได้สร้างสรรค์ผลงานดีๆขึ้นมา ขอบคุณพี่ๆศิลปินรับเชิญและพี่ๆนักแสดงทีมงานอีสานนครศิลป์ทุกๆคนเลยนะครับ ขอบคุณครูชินจังและพี่ๆศิลปินในค่าย ขอบคุณพี่อาร์ม พี่น้ำ พี่แต้มสี คอสตูม และช่างแต่งหน้าทำผม ขอบคุณแม่คิง แม่แซม พี่มะเหมียว พี่โกกิ พี่อุ้ยอ้าย พี่ป๊อกธนู ที่ช่วยดูแลทำทุกอย่างนะครับ ขอบคุณพี่ๆแดนเซอร์ ขอบคุณทีมไลฟ์สดอินดี้สมายขอบคุณอาจารย์นักดนตรี ขอบคุณพี่ๆทีมงานเบื้องหลังทุกคนนะครับแล้วก็ขอบคุณมาลัยน้ำใจจากพ่อพ่อแม่
ครับ
เอฟ ซี บ้านฮักน้องซีแกม ด้อมต้อมปาทู แกรมอาจจะเอ่ยชื่อพ่อพ่อแม่แม่ไม่หมดแต่ต้องขออภัยด้วยนะครับ อ่า ขอบคุณมาลัยน้ำใจจากพ่อพ่อแม่แม่
อือฮึ
เอฟ ซี บ้านฮักแฟมิลี่แกมอาจจะเอ่ยชื่อพ่อพ่อแม่แม่ไม่หมดต้องขออภัยด้วย แล้วก็ขอบคุณมาลัยน้ำใจจากแม่ออมเกาหลี ขอบคุณมาลัยน้ำใจจากพี่เฟิร์นบ้านพี่ตีวิทย์ขอบคุณของฝากจากพ่อวิเชียนขอบคุณมาลัยน้ำน้ำใจออนไลน์จากพ่อพ่อแม่พี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนที่โอนเข้ามา แล้วก็ขอบคุณพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ที่มาชมด้านหน้าเวที และขอบคุณมาลัยน้ำใจด้านหน้าเวที ที่สำคัญขาดไม่ได้เลยต้องขอบคุณพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ที่ซื้อบัตรซื้อตั๋วทุกใบเข้ามาชมไลฟ์สดกลุ่มปิด อี พี ที่ ยี่สิบห้า ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้แกรมและพี่ๆทีมงานฝากเอ็นดูและเป็นกำลังใจให้พวกเราชาวโตเกียวมิวสิกด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดแกรมขออภัยด้วยนะครับ
ครับผม
ฝากติดตามและ support ศิลปินตัวน้อยๆคนนี้ด้วยนี่ค่ะพี่น้อง
ครับผม อ่า
อืม
อู้มาลัยพวงใหญ่มากอ่า
มาลัย ค่ะ
และน้องอุ๋งอิ๋งนะครับผมหลังจากจบงานอุ๋งอิ๋งก็ออกมาเคลื่อนไหวเหมือนกันเนาะได้ออกมาโพสต์นะครับผ่าน
เนี่ย ค่ะ ค่ะ
เฟซบุ๊ก อุ๋งอิ๋งรัตนาพรเพชรบ้านแพงบอกว่า
ค่ะ
ส่งงานเมื่อคืนค่ะขอบคุณพี่บิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์น้ำเด้อจ้าที่ให้อีหลาไปรับเชิญ
อืม
พีพีในวงนารักทุกคนอีหลีจ้าขอบพระคุณ เอฟ ซี น้องยูริ เอฟซี
อืม
โตเกียวทุกๆคนที่ให้การตอบรับหลาเด้อจ้าอ่า
ค่ะ แล้วแฟนคลับแม่คนนี้เข้าไปดูที่หน้าเวทีเลย
อือฮึ อืม
อ่าบอกว่าหนูเก่งมากๆร้องเพลงคู่กับพี่อุงอิงเป็นเสียงเดียวกันเลย
อื ม
เสียงประสานเสียงคือเหมือนเสียงเดียวกันเลยเหมือนแยกแยะไม่ออกเลยอ่าจริงๆ
เนาะเนาะเนาะเออ จริงจริงจริง
อ่าใครได้ฟังใครได้ดูกลุ่มปิดนี้ก็คือแบบโอ้โหสุดยอดสุดยอดมากๆค่ะคุ้ม
คุ้มจริงๆอีพี นี้ถือว่าคุ้มมากๆสำหรับโตเกียวมิวสิกไลฟ์สด
ใช่
อี พียี่สิบห้า
อืม
เนาะอ่ะให้กำลังใจกันต่อไปแล้วก็ติดตามกันต่อไปมารอติดตามไลฟ์สด
ค่ะ ค่ะ
อี พี ที่ ยี่สิบหก ของทางโตเกียวมิวสิกกันดีกว่าว่าจะมีเซอร์ไพรส์อะไรให้พวกเราอีกไหม
ค่ะ
อ่าเนาะแล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องๆทั้งสองคนด้วยอย่างน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงแล้วก็น้องซีแกมโตเกียวมิวสิกด้วยนะครับผม
อืม น้องซีแกรม ใช่ค่ะอ่ะสำหรับคลิปนี้เราสองคนก็ไปแล้วนะคะ
โอเค ครับ